มาดูเทพสายรุ้งต้นนี้นะครับ พี่น้อง น้องเป็นบอนแข้งนะครับนี่ มีแข้งมีอะไรด้วย แต่ที่ผมเอามาให้ดูไม่ใช่ให้ดูความสวยอย่างเดียวนะครับ <laughs> เอามาดูความเลอะของกระถางนะครับ ดู พี่น้องคิดว่าน้องจะโตได้ไหมเนี่ย <laughs> บางครั้งนะครับ เรามาดูแลแค่สัปดาห์ละหนึ่งวันเนาะมันก็ไม่ดูไม่ทั่วถึงนะครับ แต่วันวันนี้บังเอิญผมได้เห็นเปิดมาเห็นพอดี ผมก็เลยรีบเอาน้องมาจัดการเลยนะครับ ดูโคนนะครับ เป็นเลนเป็นอะไร ผมก็จะกลับมาอาทิตย์ละหนึ่งวันก็จริง แต่ผมก็มาถ่ายคลิปไว้เนาะก็จะลงวันละคลิปวันละคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้ช่องขาดตอนนะครับ <laughs> บางท่านบอกว่ามาสัปดาห์ละหนึ่งวันแต่ทำไมลงคลิปทุกวันจังเลยอะไรประมาณเนี้ยให้รู้กันนะครับว่าผมถ่ายไว้นะฮะถ่ายแล้วก็ลงลงลงวันละคลิปนะครับ ถ้าไม่ลงเดี๋ยวทุกท่านจะลืมผมซะก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดการตรงนี้ผมก็จะล้างรากเลยนะครับ ถ้าดินลักษณะนี้ผมจะเอาน้องออกแล้วก็ล้างรากเลย บังเอิญมีฝนมีน้ำนะครับ พอดีเลยนะฮะ ทำมือเดียวไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำก่อนนะครับผม นี่ครับได้แล้วนะฮะ เพื่อให้น้องได้ปรับตัวได้เร็วขึ้น ผมก็จะตัดใบออกอีกหนึ่งใบก็คือใบนี้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ย ใบนี้จะเป็นใบล่าสุด ผมก็จะเก็บไว้ ส่วนใบเนี้ยเป็นใบก่อนหน้านี้ ผมก็จะตัดออกนะ อย่าไปเสียดายนะครับ ผมก็จะตัดอย่างนี้ออกเลย ก็จะเหลือใบนี้ใบเดียว เดี๋ยวขออนุญาตทำก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภารกิจช่วยเทพสายรุ้ง <laughs> นี่ฮะดินสวยกันเลยทีเดียว หลังจากการเปลี่ยนดินทุกครั้งก็อย่าลืมโรยด้วยสตาร์เกิลจีแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันแมลงเนาะผมก็จะโรยไว้หน้ากระถางแบบนี้ แล้วก็ก้นกระถางนะฮะเพื่อความมั่นใจนะฮะใครอยากได้ก็สามารถกดที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับ กดไปสั่งได้เลยเนาะ โอเคสำหรับภารกิจในวันนี้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ